กราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็พบกันในช่องไอรีนอีกแล้วนะสำหรับวันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้หยกยังไงให้คุ้มค่านะครับหยกกลมที่เราสุ่มได้จากโจรนายพลนะครับ ใช้ยังไงจะให้คุ้มค่าที่สุด ถ้าคนที่เล่นยาวๆ หรือว่าคนที่เล่นในระยะยาวเนี่ยคุ้มแน่ถ้าทำตามผมหรือว่าถ้าจะเอาผมเป็นแนวทางเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนด้วยนะครับ บางคนเขาอาจจะมีกำลังงบในการเติมเขาจะไปเล่นแบบอื่นก็เป็นไปได้เนาะแต่ว่าในส่วนของผมเนี่ยที่เติมไม่ได้มากมายอะไรสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเกลือเออมันเกลือเกินไปก็เลยจะเติมให้แค่น้อยๆหน่อยเนาะก็ไปเดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงบ้างสำหรับตู้จวนนายพลนะครับ ตัวละครเนี่ยมันก็จะมีเข้ามาสลับปรับเปลี่ยนเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะมีระบบกันเกลืออยู่ในตู้จวนนายพลเนี่ยมันจะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ในตอนนี้ของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศก็เนี่ยนะครับตัวที่จะมาเนี่ยมันก็ยังเหลืออีกประมาณ สาม ตัวที่ยังไม่ได้เข้าของไทยนะ ก็จะมีตัวพวกซูมาอี้อะไรแบบนี้ก๊กอื่นก็เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ถ้าเป็น gen สองปะต้องเรียกว่า gen สองไหม gen แรกมันคือ สาม ตัวนี้นะครับ gen สองเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวซูมาอี้ที่เข้านะครับของก๊กจกเนี่ยก็จะมีหลายตัวอีกเช่นเดียวกัน ต่อมาด้วยก๊กงอนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวที่ยังไม่ได้เข้า ส่วนตัวข้างล่าง สาม ตัวนี้เข้าแล้ว แล้วก็ต่อด้วยที่ก๊กขุนศึกนะครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สี่ ตัวที่ยังไม่ได้เข้านะ ระดับขุนศึก ระดับมีป้ายนั่นเอง ไป ก็เราสุ่มแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะออกนะ เราจะรอเก็บดองใบแล้วก็ไปเปิดตอนนั้นก็ได้ แต่ว่าเราจะเน้นไปทางด้านการแลกเหรียญซะมากกว่า เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเราจะแลกยังไงให้คุ้มสำหรับร้านค้าที่จะมีมาให้แลกเหรียญนะครับ เขาก็จะใส่ตัวระดับเอ่อเจ็ดสิบห้า เหรียญเข้ามาแล้วนะ ถ้ามันมีเข้ามาเนี่ยผมคาดว่าเขาจะใส่แน่นอนสำหรับคนนะครับที่จะดองไว้แล้วก็จะไปแลกตัว เจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยเขาก็มีความคิดเหมือนกันนะ ก็คือไม่แลกตัวระดับ หกสิบ เหรียญนะครับ แต่จะไปแลกตัวระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญ มันคุ้มค่าไหมสำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่ค่อยคุ้มค่าสักเท่าไหร่นะครับ ยังไงเนี่ยเรานะครับก็จำเป็นที่จะต้องซูมตู้เลทพวกนี้อยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามาเลือกตัวที่มันระดับ หกสิบ เหรียญแล้วสุ่มนะครับ โดนแบบการันตีเลย หมื่นห้าพัน มันก็ไม่คุ้ม แต่ถ้าเรามาสุ่ม หกสิบ ครั้งใช้เท่าเดิมนะครับ แต่ว่าได้เป็นตัวระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญ อันไหนมันจะคุ้มกว่ากัน เห็นไหมว่าคุ้มกว่าเยอะนะครับ เราก็เน้นตู้เนี่ยเป็นตัว เจ็ดสิบห้า เหรียญ แล้วก็ไปเน้นตัวธรรมดานะครับ หรือว่าตัวระดับ หกสิบ เหรียญเนี่ยแลกเอาเนาะ มันคุ้มกว่าเยอะเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ห่าง สิบห้า เหรียญเนี่ยสำหรับคนอื่นจะไม่เยอะนะ แต่สำหรับส่วนตัวผมเองเนี่ยเยอะ ถ้าคนที่เล่นในระยะยาวนะครับ ยังไงก็เห็นผลแน่ เดือนหนึ่งนะครับจะเก็บได้สัก สี่สิบ ห้าสิบ เหรียญ หกสิบ เหรียญก็ว่าไปเนาะ ถ้าซื้อทุกวันนะครับ มันก็นี่แหละสิ่งที่ผมจะมาบอกนะครับ ก็คือตัว เจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยให้สุ่มจากตู้ขุนพลซะมากกว่านะครับ ตู้แบบการันตีโดยตรง ส่วนตัวละคร หกสิบ เหรียญนะครับ ให้เราแลกจากตู้การันตีนายพลเอาละกัน คือเอาเหรียญมาแลกตรงเนี้ยยังไงก็คุ้มกว่าแน่นอน แต่สำหรับก๊กวุยเนี่ยมันจะมีข้อดีนะครับ ก็คือตรงที่ว่ามันมีตัวที่ปั้นได้ระยะยาวแค่ สอง ตัวก็คือตัวของโจผีและกุยแกนะครับ ส่วนข้อเสียเนี่ยก็คือทุกตัวนะครับระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยเก่งหมดเลยของก๊กวุยมันอยู่ในนี้หมด อันนี้คือข้อเสียนะครับ มันก็ใช้แค่ หกสิบ เหรียญแล้วก็เป็นตัวดีแค่ สอง ตัวนะที่พอใช้ได้เนาะ ส่วนก๊กอื่นนะครับ ตัวระดับ หกสิบ เหรียญเป็นตัวที่เก่งหมดเลยนะ เอาจริงๆเนี่ยมันใช้ได้แทบจะทุกตัวแล้วก็แบบ tier สูงๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆ ส่วนในระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ก็ถือว่าดีแต่ว่าเราจะเลือกลงก็ได้ หรือว่าจะมีแรงปั้นมากน้อยแค่ไหนก็ใส่หมดเลย สาม ตัว ก็ถือว่าดีเนาะ อ่า เนี่ยก็จะประมาณนี้ แล้วของก๊กง่อนะครับ ตัวระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญเนี่ยจะมีเยอะกว่าเขาเลย แต่ตัวที่จะได้ใช้จริงๆเนี่ยมันมีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับ หลักๆเลยผมให้ตัวเดียวตัวแรกนะครับ ที่จะต้องทำก็คือตัวนี้ มันชื่อว่าอะไรอะ ลกซุนปะ น่าจะใช่เนาะ ก็เนี่ยนะครับ ตัวนี้จำเป็นที่จะต้องแลกแน่นๆ แล้วก็พวกตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ย ก็แลกเข้ามาเสริมสักสองตัวก็ได้ แล้วก็ตัดออกไปสักตัวหนึ่งที่เป็น damage อะไรแบบเนี้ยนะ ก็จะเท่ากันเลย สาม ตัว แล้วก็ตัวระดับ หกสิบ เหรียญนะครับ ทั้งหมดในนี้ตัวระดับ หกสิบ เหรียญได้ใช้แน่นอน นี่นะครับ ตัวระดับ หกสิบ เหรียญเนี่ย ก็จะเป็นพวกเนี้ยนะครับ สาม ตัว ซึ่งถ้าเปรียบเทียบกับของไทยแล้วก็เก่งมากๆเลยนะ แล้วก็ในก๊กของขุนศึกเนี่ย ตัวระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ มันก็จะมี สี่ ตัว อ่า คือก๊กอื่นน่ะจะมี สี่ ตัวหมดเลย แต่ว่าจะยกเว้นก๊กบุยนะครับ ที่มี สาม ตัว แต่ว่าได้ใช้ทุกตัวแน่นอน ตัวระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญมี สี่ ตัวก็จริง แต่ว่าตัวที่ใช้ได้ยาวๆ และใช้ได้ตลอด คือปั้นได้เลยนะครับ ก็คือตัวของ เอ่อ กาเซียง ต่อด้วยตัว support ตั้งเพ้ง แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นตัว damage เหมือนกันนะครับ ก๊กนี้จะเน้น damage เป็นส่วนใหญ่เนาะ สาม ตัวนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ที่เป็นตัว เจ็ดสิบห้า เหรียญที่เราควรสุ่มเอาจากตู้เนาะ แล้วก็มาต่อด้วยที่ตัวละคร หกสิบ เหรียญนะครับ ก็จะมีอ้วนเซี่ยวก็จำเป็นต้องแลกใช่ไหม ลิปโป้นะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องแลก หัวโตนะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องแลก นี่ตัวดีๆทั้งนั้นน่ะ ก๊กเนี่ยไม่ต้องถามอะไรเลยนะครับ แล้วก็ตัวที่แบบไม่ค่อยใช้กัน แต่ไม่รู้มันดีไหม ก็คือตัวนี้ เราก็ลดทรัพยากรในการปั้นลงไปได้หนึ่งตัว เราใส่แล้วก็รวมๆหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ตัวพอดีนะครับ นี่ก็คือสำหรับหยกกลมนะครับที่เราควรแลกเนาะ คือจากการแลกการันตีในตู้พวกนั้นที่ผมบอกเนี่ย ก็จะใช้เพียงแค่ หกสิบ ครั้งเท่านั้น แต่ถ้าอยากจะมีความคิดที่เน้นแบบตัวเดียวเลยเนี่ย ก็สามารถที่จะเก็บไว้ เจ็ดสิบห้า เหรียญเพื่อแลกตัวไหนตัวหนึ่งก็ได้นะครับที่เราต้องการเนาะ แต่ถ้าจะให้คุ้มๆเล่นระยะยาวๆเนี่ย ให้แลกตัวที่มัน หกสิบ เหรียญนะครับ ทุกก๊กเนี่ยดีหมดเลย ยกเว้นก๊กวุยนะครับ ที่สามารถแลกได้ก็คือโจผีแล้วก็กุยแกแค่นั้นเอง แล้วส่วนตัวละครระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญนะครับ ก็ค่อยไปสุ่มเอาในตู้เลท ตู้นั้นนะครับ มันใช้เท่ากันเลย เราก็จะประหยัดลงไปได้ แล้วก็จะคุ้มกว่ามากๆ คือตัวระดับ หกสิบ เหรียญเรามาแลกในนี้แล้ว เราไม่ต้องไปสุ่มในตู้เลทนะครับ เราสุ่มตู้เลทก็คือตัวระดับ เจ็ดสิบห้า เหรียญเท่านั้น ถึงจะคุ้มในระยะยาวเนาะ แถมให้อีกนิดนึงนะฮะ สำหรับป้ายขุนพลเนี่ย เราควรจะดองไว้ดีหรือไม่ ป้ายขุนพลนะครับ ผมว่าไม่ควรดองไว้นะ ก็คือกดครบ ห้า ครั้งอยากสุ่มก็สุ่มได้เลย อะไรประมาณนี้ ไม่มีอะไรเสียหายนะครับ คือจะรอแค่ตัวเลทเนี่ยมันยากนะครับ มันยาก เราจำเป็นที่จะต้องหาตัวละครมากินก่อนนะครับ ของก๊กตัวเองเนี่ย มันยังไงก็ต้องสุ่มใช่ไหม มันมีอัตราการที่จะออกตัวละครอื่นๆด้วยนะ ในนี้ นี่ประมาณนี้เลย เราก็สามารถเอาตัวละครพวกนี้มาไว้ใช้หรือเอามาไว้กินก่อนก็ได้ ดังนั้นดองไว้มันไม่ใช่สิ่งดีๆเสมอไปเนาะก็เนี่ยนะครับ สำหรับที่ผมจะมาแนะนำก็มีอยู่เท่านี้เนาะ ดูเรทตัวละครเซิร์ฟนอกดิ เออ เขาใส่มา หนึ่งจุดห้า อะไรแบบเนี้ย ตัวแบบอย่างนี้ก็ หนึ่งจุดห้า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเรทการออกเขาไม่ได้แย่นะ ผมเลเวล หกสิบ แต่ผมมีซูมาอี้อ่ะ คิดดูดิ มีซูมาอี้ไม่พอนะครับ ยังมีตัวนี้ด้วยที่แบบเก่งมากๆอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ผมเนี่ยยังสามารถที่จะไปเลือกได้อีกนะครับ เนี่ยนะครับ มันสามารถเลือกได้ทุกตัวเลยจริงๆ อ่า ดีใช่ไหมก็ดีนะครับแต่ว่าไม่บอกละกันว่ามาจากที่ไหนนะครับ บางคนก็บอกว่า เอ่อ ไม่ควรเล่นตัวละครระดับที่มีป้าย แนะนำว่าเล่นตัวละครธรรมดา อย่าไปเล่นมีป้ายอย่างสุลต่าน ผมไม่ได้เติมสักบาทเลยนะครับ แต่ว่าผมก็มีตัวละครระดับมีป้ายที่เยอะมากๆ โดยแค่เลเวล หกสิบ มันเป็นช่วงหลังเกมแล้วด้วย แล้วก็เป็นช่วงที่แบบเขาควรจะปล่อยได้แล้วใช่ไหม ก็ดังนั้นเนี่ยตัวละครนะครับ มันก็จะเลยมีป้ายขุนศึกง่ายแบบนี้นี่แหละ ก็เนี่ยนะครับ สำหรับสิ่งที่ผมจะมาแนะนำวันนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะ ดูจากผมแล้วเนี่ย ถ้าใครที่ไม่มั่นใจจะเอาไปเป็นแนวทางก็ไม่เป็นไรนะครับ ดูไว้แบบนี้นิดนึงก็ไม่เสียหาย แล้วก็ดูไว้เพื่อความรู้นิดหน่อยก็ยังดีนะ ก็สำหรับคนที่จะไปเป็นแนวทางนะครับ มันก็จะประมาณนี้นี่แหละ คือในตู้นี้ผมจะแลกตัวที่มันเป็น หกสิบ เหรียญทั้งหมดเลย ส่วนตัว เจ็ดสิบห้า เหรียญจะไปสุ่มเอาจากในตู้การันตีนะครับ ก็มีอยู่แต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็เนี่ยนะครับวิธีของผมนี่แหละ เดี๋ยวก็จะทำให้ดูไปยันถึงช่วงหลังเกมเลยนะครับ ก็นี่แหละสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว มาแนะนำแต่เพียงเท่านี้เนาะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ